ในยุครัตนโกสินทร์เป็นอีกหนึ่งยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นบ้านเมือง การปกครอง วัฒนธรรม และอื่นๆอีกมากมาย ใช่ค่ะ ศิลปะเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน โดยวันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมศิลปะในรูปแบบของสถาปัตยกรรม ประติมากรรม และจิตรกรรมในยุคนี้กันค่ะ
โดยเราจะพูดถึงงานสถาปัตยกรรมก่อนนะครับ เริ่มจากพระปราง พระปรางในยุคนี้พัฒนามาจากปราสาทหินแบบขอมครับ รูปทรงหลักคือเหมือนฝักข้าวโพดหรือกรวยสูง ผังพื้นส่วนใหญ่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส และมีการย่อมุมให้ดูมีมิติ ข้างในมีเรือนธาตุเล็กๆสำหรับประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่อมาเจดีย์ทรงระฆังได้อิทธิพลจากเจดีย์ลังกา รูปทรงหลักคือองค์ระฆังคว่ำเรียบง่ายแต่สง่างาม เหมาะกับวัดและพระบรมมหาราชวัง เจดีย์ย่อมุมไม้ สิบสอง เป็นพัฒนาการจากเจดีย์ทรงระฆังครับ ชื่อไม้ สิบสอง ไม่ได้หมายถึงมี สิบสอง มุมเป๊ะๆ แต่หมายถึงการย่อมุมของฐาน เสา และองค์ระฆังทำให้เจดีย์ดูมีเหลี่ยมมิติและประณีตขึ้น เส้นสายคมชัด แข็งแรง และสง่างาม และเจดีย์ทรงเครื่อง นี่คือเจดีย์ที่อลังการที่สุดในยุคนั้นครับ มักใช้รูปทรงระฆังหรือย่อมุมไม้ สิบสอง เป็นหลัก แต่เพิ่มการตกแต่งเต็มที่ ทั้งลวดลายปูนปั้นสวยงาม กระเบื้องเคลือบ สีทอง กระจกสี หรือแม้แต่ซุ้มจระนำและรูปปั้นเทพพนม เจดีย์ทรงเครื่องจึงเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและศิลปะชั้นสูงของสมัยรัตนโกสินทร์ ตามมาด้วยเจดีย์ทรงกลม ในสมัยรัชกาลที่ สี่ เจดีย์ทรงกลมในยุคนี้มีอิทธิพลมาจากสุโขทัยผ่านลังกาวงศ์รูปทรงเด่นคือองค์ระฆังคว่ำกลมเกลี้ยง ผายออกทำให้เรียกว่าเจดีย์ทรงกลม ดูเรียบง่ายแต่สง่างาม สุดท้ายนี้คือเจดีย์ในสมัยรัชกาลที่ ห้า เราจะเริ่มเห็นเจดีย์ที่ผสมศิลปะตะวันตก เช่น พระเจดีย์ในวัดนิเวศธรรมประวัติ เป็นการนำแบบตะวันตกมาผสมกับเจดีย์ไทยทำให้ดูร่วมสมัยและวิจิตรขึ้น
ต่อมาจะเป็นอาคารหลังคาคลุมค่ะ โดยอาคารหลังคาคลุม ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งถึงสองนั้น ยังคงยึดแบบอยุธยาตอนปลายค่ะ หน้าบันนิยมทำเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณมากกว่าพระนารายณ์ทรงครุฑและเริ่มมีคตินิยมสร้างระเบียงคดล้อมรอบพระอุโบสถ ในสมัยรัชกาลที่สามยุคนี้เริ่มรับอิทธิพลศิลปะจีน เพื่อลดค่าใช้จ่ายและซ่อมง่าย อาคารใหญ่ขึ้น หน้าบันก่ออิฐถือปูน ไม่เน้นช่อฟ้า ใบระกาหางหงส์หรือคันทวยเหมือนสมัยก่อน ลวดลายประดับเป็นปูนปั้นลายพันพฤกษาแบบจีน เช่น ดอกโบตัน และมีเสาพาลัยแท่งสี่เหลี่ยมคอยรองรับน้ำหนักแทนเสาไม้ด้วยค่ะ พอมาถึงรัชกาลที่สี่ อาคารหลังคาคลุมยังคงรูปแบบไทยเดิม แต่เริ่มปรับให้เรียบง่ายและมั่นคงมากขึ้น หลังคามักเป็นจั่วซ้อนสองตับ มุงด้วยกระเบื้องดินเผา ส่วนหน้าบันก็เริ่มมีรายละเอียดเรียบขึ้น และบางหลังมีการนำลวดลายจีน หรือปรมาภิไธยของพระเจ้าแผ่นดิน มาตกแต่งเล็กน้อย เพื่อแสดงอำนาจและความงดงาม รัชกาลที่ ห้า อาคารหลังคาคลุม เริ่มมีการผสมผสานศิลปะตะวันตกเข้ามาบ้าง บางหลังใช้หลังคาทรงจั่ว ร่วมกับหลังคาแบบยุโรป เช่นหลังคาปั้นหยา หรือเพิ่มหน้าต่างบานสูงสำหรับระบายอากาศ อาคารจึงดูโปร่งและทันสมัยขึ้น แต่ยังคงกลิ่นอายไทยอยู่ ลวดลายตกแต่งบางส่วนเป็นทองหรือปูนปั้นประณีต ส่วนกุฏิและพระอุโบสถก็ยังนิยมหลังคาซ้อนสองตับ มีปีกนกกันแดดฝน และมุงกระเบื้องดินเผาเหมือนเดิม
เราจะเริ่มกันที่งานประติมากรรมสมัยรัชกาลที่ หนึ่ง กันก่อนนะคะ โดยประติมากรรมสมัยรัชกาลที่ หนึ่ง จะเน้นฟื้นฟูศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลายและสุโขทัย มีการสร้างพระพุทธรูปใหม่แทนของเก่าหลายองค์ รัชกาลที่ สอง เป็นยุคที่งานประติมากรรมรุ่งเรืองที่สุด มีผลงานสำคัญสำคัญอย่าง ทรงปั้นหุ่นละครหลวง และทรงปั้นพระพักตร์พระพุทธรูป ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ สาม ก็ยังคงมีการสร้างพระพุทธรูปจำนวนมาก โดยเฉพาะปางสมาธิ เช่น พระพุทธอนันตคุณ อดุลยญาณบพิตร ณ วัดราชโอรสารามราชวรวิหาร งานปั้นหล่อมีรูปแบบที่เฉพาะตัว อย่างการผสมศิลปะไทยจีน รัชกาลที่ สี่ ประติมากรรมเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงตามอิทธิพลตะวันตกค่ะ จากเดิมที่เป็นงานไม้หรือปูนแบบไทยล้วน ก็เริ่มเห็นงานที่มีรายละเอียดสมจริงมากขึ้น เช่น รูปพระพุทธรูปและเทพพนม มีสัดส่วนที่ใกล้เคียงมนุษย์จริง และเพิ่มการใช้เงาเพื่อสร้างมิติให้ชัดขึ้น สุดท้ายนี้คือรัชกาลที่ ห้า ค่ะ งานประติมากรรมเน้นความเหมือนจริงและละเอียดมากขึ้น ใช้วัสดุหลากหลายทั้งปูน ปูนปั้น และโลหะทองเหลือง ภาพพระมหากษัตริย์ เหตุการณ์สำคัญและบุคคลในราชสำนัก ถูกสร้างเป็นรูปปั้น หรือบรรจุในผลงานประดับวัดและพระราชวังค่ะ
ในสมัยรัตนโกสินทร์งานจิตรกรรมไทยก็พัฒนาตามยุคสมัยของพระมหากษัตริย์แต่ละรัชกาลค่ะ เริ่มจากรัชกาลที่ หนึ่ง ถึงรัชกาลที่ สอง งานจิตรกรรมยังคงเป็นแบบไทยประเพณีดั้งเดิม เน้นเรื่องพุทธประวัติและชาดกเป็นหลัก ใช้เส้นสายที่ประณีตละเอียดอ่อนตามแบบโบราณ ภาพส่วนใหญ่เป็นภาพสอนธรรมะและเรื่องราวทางศาสนา ให้ความรู้สึกสงบและศักดิ์สิทธิ์ พอเข้ารัชกาลที่ สาม จิตรกรรมไทยเริ่มได้รับอิทธิพลจากศิลปะจีนมากขึ้น จึงเกิดรูปแบบใหม่ที่เรียกว่า แบบนอกอย่าง เราจะเห็นลวดลายจีนอย่าง ดอกโบตัน มังกร รวมถึงภาพชีวิตประจำวันของคนไทยมากขึ้น ทำให้จิตรกรรมยุคนี้ดูสดใส และมีรายละเอียดมากกว่าเดิม เหมือนเป็นการผสมผสานความงามของไทยและจีนเข้าด้วยกัน ต่อมาสมัยรัชกาลที่ สี่ งานจิตรกรรมเปลี่ยนไปตามอิทธิพลตะวันตก เริ่มมีการเขียนแบบสัจนิยม ใช้แสงและเงา ทำให้ภาพดูมีมิติและสมจริงขึ้น เราจะเห็นภาพพระบรมวงศานุวงศ์ ภาพเหตุการณ์สำคัญ หรือภาพวิวธรรมชาติที่เหมือนจริงมากขึ้น แทนที่จะเป็นภาพราบเรียบแบบเดิม และสุดท้ายในรัชกาลที่ ห้า งานจิตรกรรมยิ่งพัฒนาไปอีกขั้นค่ะ นอกจากจิตรกรรมในวัดแล้ว ยังมีการวาดภาพบันทึกเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ และชีวิตประจำวันอย่างละเอียด เทคนิคแบบตะวันตกถูกนำมาใช้มากขึ้น เน้นความเหมือนจริงและการแสดงออกของแสงเงา ทำให้ภาพมีชีวิตชีวามากขึ้น และเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของศิลปะในสมัยรัตนโกสินทร์ตั้งแต่รัชกาลที่ หนึ่ง ถึง ห้า ที่ค่อยๆ เปลี่ยนไปตามยุคสมัย ทั้งสถาปัตยกรรม ประติมากรรม และจิตรกรรม ต่างสะท้อนให้เห็นความคิด ความเชื่อ และความงามแบบไทยที่พัฒนาไปพร้อมกับบ้านเมืองค่ะ ขอขอบคุณเจ้าของภาพและแหล่งข้อมูลทุกแห่งที่เปิดให้เผยแพร่ เพื่อให้เราได้เห็นงานศิลปะอันงดงามของไทยในอดีตอย่างใกล้ชิดขึ้นนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนสนุกกับการดูศิลปะไทยมากขึ้น และถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และแชร์กันด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
สำเริงสำราญผ่านอโศกสถานไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยเยื้องกลายเต้นไปย้ายไปโยกมา